คนมันกินเหล้าก็เอาขวดเดียวก็ได้
ลงมานี่เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยทำไมไปลงทางนั้นน่ะ มาทางแห้งดิ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนเลยก่อนครับ ที่ยุดไม่ใช่แล้วหมดแรง
หมดแรง ไหว ติดเปิดก็ว่า อ้าว
โดนหินตรงนี้เข้าไปร่องพอดี
ไอ้หอยบาทเขาเยอะมั้ยนะ เลขาสำนักงบดูบอกโห บอกเดินดูได้ว่าเฮ้ยจริงเหรอ ไอ้ก็ว่าไม่เคยมีอ่ะ ถ้าคนแก่ๆเนี่ยมันน่าให้เขาดูเขาบอกเฮ้ยเมื่อก่อนไม่เคยมีอ่ะมัน
ไม่เคยมีไม่เคยมี
ไม่เคยมีใช่ไหมฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันยังโตอีกนะไอ้สีชมพูชมพูอ่ะ
ยังโตอีกแล้วเนี่ย
มันขยาย
ยังไม่มี เดี๋ยวจะให้ จะต้องหมอบูมั้งเนาะ
เบื้องต้นที่ออกมาสำรวจกับท่านผู้ใหญ่บ้านกับ กรรมการหมู่บ้านนะบริเวณนี้ที่เราพบเห็นอยู่ด้านหลังนะฮะและด้านข้างเนี่ยจะเป็นบริเวณของพื้นที่หมู่ 7 บ้านท่าแคง ตำบลสนามชัยอำเภอนายอามนะจากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าปีนี้เนี่ยปะการังที่เราเห็นขาวๆแล้วก็สีชมพูสีม่วงเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นมาก มากกว่าทุกปีปีก่อนๆนั้นยังไม่เคยพบจะพบก็บริเวณน้ำลึกนะแต่ปีนี้พอมาสำรวจปีนี้เนี่ย ปะการังผุดขึ้นเป็นจำนวนมากนะฮะอย่างที่เห็นบริเวณนี้ด้านหลังผมก็จะเป็นปากอ่าวคุ้งกระเบนซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นของอำเภอท่าใหม่นะฮะจากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเป็นปะการังชนิดไหนนะก็ คาดว่าจะหลังจากการสำรวจครั้งนี้จะถ่ายภาพนะฮะแล้วก็เอาไปให้นักวิชาการได้ดูแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นปะการังที่ ยังสามารถเจริญเติบโตงอกงามขึ้นได้เนี่ยเราก็จะส่งเสริมบริเวณนี้เป็นบริเวณ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว การชมปะการังโดยไม่ต้องดำน้ำชมสามารถเดินชมถ่ายภาพเก็บภาพแล้วก็วิวสองข้างทางสองชายฝั่งนี้ก็บรรยากาศสวยงามธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับก็คิดว่า หลังจากนักวิชาการได้แจ้งข้อมูลมาได้สำรวจข้อมูลมาเราก็จะทำการ ประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะอนุรักษ์ประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านให้อนุรักษ์ปะการังทางแถบนี้ไว้นะครับเพื่อจะได้ส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยวทั้งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งครับปะการังเพิ่งเกิดปีนี้มันน่าจะเป็นผลพวงของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งของ ชาวหมู่บ้านทั้งท่าแคงทั้งหมู่บ้านบริเวณขอบชายฝั่งซึ่งมีความยาวหลายกิโลเมตรเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่ตำบลช้างข้ามตำบลกระแจะตำบลสนามชัยนะฮะซึ่งจังหวัด Chantabure ของเราเนี่ยไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะพอไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม น้ำทะเลนี่ก็จะสะอาดนะฮะประกอบกับ ประมงพื้นบ้านเราเนี่ยได้ตั้งกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งนะคอยตรวจตาคอยรักษาทรัพยากรชายฝั่งทะเลเป็นอย่างดีก็คาดว่าน่าจะมีผลทำให้ปะการังเหล่านี้ผุดขึ้นมาในภายในปีนี้และคาดว่าถ้าเป็นปะการังที่สามารถเจริญเติบโตได้คาดว่าปีหน้าจะยิ่งมากขึ้นกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นผลพวงจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมากกว่านะครับ
ผู้ใหญ่มาจะ2 ปีแล้วครับแต่ปีที่แล้วผมมาเที่ยวดำดูคงมันปรากฏการณ์อย่างนี้ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ทำไมมันเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนน้ำลึกก็มีเยอะครับช่วง ของปะการังประเภทนี้ แต่ว่าปีนี้ทำไมเกิดขึ้นได้เยอะแยะผมก็คงจะ คิดว่าคงทรัพยากรธรรมชาติของเราจะดีนะครับ คือร่วมใจของชาว บ้านท่าแขงหมู่7นะครับที่ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติอันนี้ไว้ เพราะว่าที่อื่นคงจะ มีการแบบว่าไม่ค่อยอนุรักษ์หรือว่าเป็น สิ่งที่ว่าสิ่งแวดล้อมนะครับคือเกี่ยวกับโรงงาน และน้ำเน่าน้ำเสียที่ลงทะเลถึงจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับ
เนี่ยปะการังทั้งนั้นเลยเนี่ย